ผมบังฮาซันครับไม่ได้ไลฟ์สดมาเป็นเดือนแล้วครับเนื่องจากปัญหาสุขภาพแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจหลายๆอย่าง ตอนนี้สถานการณ์ของผมอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อน นะครับ รู้สึกด้อยลงนะครับด้วยปัญหาสุขภาพด้วยร่างกายที่ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่ในระยะเวลา1 เดือน2 เดือนที่ผ่านมาผมก็พยายามรักษาตัวเองครับแล้วก็ ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ตอนนี้สุขภาพกลับมาดีขึ้น ผมเดินไม่ได้อยู่หลายวันเหมือนกันนะครับด้วยปัญหาการล้มแล้วก็เกิดภาวะบวมที่ขาตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็เกิดจากการที่ผมกินยาประจำตัวอยู่แล้วก็มีโรคประจำตัวนะครับแต่จริงแล้วครับคนเรามันต้องมีจุดต่ำสุดเพื่อที่จะสูงขึ้นไป และสูงสุดเพื่อที่จะต่ำลงไป ดังนั้น ต้องเตรียมพร้อมเสมอว่าไม่มีธุรกิจไหนมั่นคงยืนยาวแต่มีสิ่งหนึ่งที่ย้ำเตือนผมเสมอว่า ยามที่เราเดือดร้อนที่สุดจงช่วยเหลือคนให้ได้มากที่สุด แม้แต่ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวขอให้เราใช้แรงและกำลังใจคำพูดของเราเพื่อให้กำลังใจคนอื่น ทางนี้เท่านั้นครับที่จะเป็นทางรอดกับผมในระหว่างที่เราป่วยเราก็ไปบริจาค ช่วยเหลือ ไม่ได้มากหรอกครับให้คนละ100 200แต่ให้คนที่ลำบากกว่าเราให้เห็นในมุมมองใหม่ๆวันนี้ผมก็ขอต่ออัลเลาะห์ให้ผมได้กลับมาร่างกายแข็งแรงและกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งผมก็ได้สัญญากับน้องๆ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เขาตาไม่ดีนะครับแต่ว่าได้ข้างหนึ่งใช้ได้อยู่น้องก็ต้องไปโรงเรียนลำบากมากนะครับก็เขาเนี่ยอยากได้จักรยานนะครับผมก็เลยไปซื้อมาให้ผมก็ไม่ได้ยอดขายดีเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการที่จะบริจาคทรัพย์สิน ที่ดีที่สุดเพราะเราจะรู้สึกเสียดายที่สุด เราจะรู้สึกว่าเรามีความยากลำบากในการช่วยเหลือคนอื่นมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปบริจาคกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเงินที่ผมเก็บไว้พาไปบริจาคคนละ100 200นะครับเพื่อเป็น ทรัพย์สินที่ช่วยรักษาโรคของผม นะมันช่วยเหลือคนไม่ได้เยอะหรอกครับแต่ว่ามันจะทำให้ผมสบายใจและรู้สึกตัวเองเนี่ยนะครับมีกำลังใจมากขึ้นว่ามีคนที่ด้อยกว่าเรามีคนที่หมดหวังกว่าเราคลิปนี้ก็ไม่ได้ทำมาเพื่ออะไรทั้งสิ้นแต่ทำมาเพื่อว่าขอต่อพระเจ้าให้ผมกลับมาสุขภาพแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาทำงานช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านเหมือนเดิมอีกครั้งเดี๋ยวเราไปกันเลยเดี๋ยววันนี้ภรรยาด้วย ภรรยาผมก็ผอมลงเลยนะตั้งแต่ผ่าตัดกระเพาะนะเห็นไหมดูภรรยาหน่อย <laughs> ไป นะก็ เดี๋ยวไป กัน บ้านเก่าผมอีกหลังหนึ่งแต่ว่า พังไปแล้วครับเป็นที่เก็บของไปแล้วนี่โต๊ะไม่ครับคนเดิมแม่ของผู้ในครับที่ผมมาช่วยสมัยก่อนในบ้านผมแล้วก็บ้านเขาทุกทีนี่กลับมาเนี่ยก็ที่นี่เป็นที่ที่ผมอยู่ก็ต้องกลับมาช่วยเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวเราไปที่บ้านเขาตรงนี้กันเดี๋ยวเราเอารถไปให้ดาละเซอร์ไพรส์ดีกว่า อ้าวเด็กๆน้ำขึ้นวันนี้น้ำขึ้นนี่ไหม วันนี้เรามาเยียบเยี่ยน บันไดกันยี่พังนะนี่คนเดิม
ไป
ไปไหนไปสู่เรา
เราเลย
นั่นแหละเดินวันนี้โชคดีแหละอัลลอฮ์ให้ไอ้ได้ยังไม่ได้
นู่นกำลัง
ได้ว่า ได้อยากได้รถเทปจะแบบนั้นนี่นี่เสืออะไรนี่
ไอด้า
แบงค์ให้ใหม่ ได้ไหมใหม่เนาะ เหล็กกันเนาะไม่ใช่รถเหล็ก แบงค์ให้ใหม่ บางลืมเลย มึงเจ้าอะไรแบบนั้นนี่
เทพ
ไปเราพาไปซื้อรถเทปละเหล็กกับมาเหล็กกับลูกชิ้นนี่เนาะไป มา เหล็กกับลูกชิ้นนี่พาไปซื้อรถเทปกัน
หลัง
อ้าวชิบหายเลยไม่ได้เสื้อไพรเลยกันนั่นอ้าวมึงจะกล้องมึงกันนั่น มึงรถคันไหนลูกเดี๋ยวจะซื้อมาแจกให้ได้คนเลยแต่ว่าพอบังไม่บายมึงช่วยข้อดูอ้ายบังด้วยเนาะให้บังหายจากอาการป่วยเดี๋ยวเป็นโย มึงชอบไหมล่ะไม่รู้คันนี้ไม่ชอบก็เอาลบให้คนอื่นก่อน เท่งกันไหมก็ดีอ้าวนี่ช่วยไหม ได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวลองดูก่อนเฮ้ยไม่เล็กเว้ย
เท่าฉันมานี่
ไปลองนั่งขับดู ไปเลยดิ ไป วนดูครับไปดูครับไปดู ต้องลงหน่อยว่าพอดี พอดีเอ๊พอดี สีนี้ชอบไหมล่ะ ใช่เหรอ เตียงไอ้นี่สูงเลยไหม
Kita sejak agak tinggi kok.
ได้แล้ว
ได้ไหม
ได้แล้ว
อ่ะลองดูก่อน
เจ็บไปเลยเจ็บไปเลย
โอ้ นี่มีโชคหลังด้วยเนาะนางใบเนาะไม่เดือดแรงเนาะ ผมมาวันก่อนแล้วถามว่าเขาอยากได้อะไรเขาก็เหมือนลูกสาวผมคนหนึ่งแหละอยู่กับลูกผมแต่ก่อนใช่ไหมก็ไม่รู้ทำอะไรดีก็ถามก็อยากได้รถจักรยานแค่นั้นแหละ ก็ซื้อดีๆหน่อย โอเคไหม พอใจไหม งูน้องแรกนะ ไหนลงมาดิผมลองสอนไทยดิ ลงมาเลย ลงมานั่งไทยกันเลยดิ ไปกาถูกเลยเกาะเอวกาเลย กอดเอวจ้ากอดเอวจ้ากอดเลยกอดไอ้เข่งนั่นแหละกอดเอา เอากากันยังเหนื่อยไปเฮ้ย ผ่านเลย ผ่านแล้วโอเค ก็นี่ฮะมันเป็นความสุขเล็กๆครับตอนนี้เราถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีสถานการณ์ทางร้านผมก็ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนยอดวิวก็ตกนะครับ แต่ก็ดีใจที่ได้มาให้ของน้องๆนะครับ อยากจะให้ทุกคนแหละเดี๋ยวพยายามจะให้ทุกคนในนี้ให้ได้เดี๋ยวผมขอเวลานะครับ มีอะไรมั่ง
ไปฟังมานั่นหนุ่มกับ
นุ่มกับแพมเพิร์สใช่ไหมกระดามาคุยเลยขอนุ่มกับแพมเพิร์ส
<laughs>
ให้หลานสองคนนั้น เพราะตอนนี้แกไม่มีนั่นเลยไม่มีรายได้ผมก็ต้องบริจาคนะทุกทีก็ต้องให้อะไม่ให้ก็มันไม่ได้ ก็ให้คนละนิดคนละหน่อยอ่ะ ตัวไม่มาเอาเบียร์เดียวก็ให้ทุกครั้งแหละผมก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมแต่ก็มีแต่ก็ไม่ได้ เงินอ่ะ คนรวยกันสองคนเอา